เดี๋ยวนะเงียบๆก่อน น้องมีลูกคอฮะ อะไรประมาณนี้นะ แต่ตอนนี้ที่ breed ว่างเลยนะครับเราจะ breed ตัวไหนต่อดีฮะ T-Rox ก็ได้แล้วอ๋อเจ้านี่ครับ Yawstrich นี่ครับ อย่าลืมนะ Yawstrich เจ้านกนี่นะครับ เดี๋ยวพี่จิ๊บดูตารางอีกทีนะว่ามันจะ breed มันยังไงนะลืมไปแล้ว เอาละครับเจ้า Yawstrich นะสตริชนะ โอเคนี่นะครับ เจ้าตัวนี้ใช้เวลา1วันกับอีก4ชั่วโมงนะก็คือ breed ยากพอสมควรเลยนะน้องๆไม่ใช่ตัวที่แบบได้ง่ายๆนะเนี่ย ตัวนี้ออกมาเมื่อปี 2019 นะครับนี่ แวบนี่ลองฟังเสียงดิ โลลี่โลลี่อะไรครับมา ถ้าซื้อก็ใช้เพชรซื้อนะแต่ว่าไม่ใช่ Season of Love Series นะตัวนี้จริงๆใช้225เพชรนะครับ แต่พี่จิ๊บจะพยายาม breed นะเขาบอกว่าให้ใช้ T-Rox กับ Scrub นะครับลองดูซิว่าเรามีไหม Scrub มีแล้ว T-Rox อยู่ในบ้านนะตอนนี้ T-Rox เราต้องเอา T-Rox ออกมานะครับแต่ว่า ต้องเก็บก่อนนะ หนูเข้าไปอยู่ข้างในก่อนลูก ครับถ้าจะไปหลับไปหลับข้างในนะลูกนะเช็คอินฮะ แล้วก็ เอาเจ้า T-Rox ออกมานะ แฟบ นี่นะ T-Rox จงออกมาแล้ว T-Rox นะครับออกมาแล้วตอนนี้เราก็ต้องให้อาหารน้องก่อนนะครับเพื่อจะให้น้องเติบโตในการผสมพันธุ์นะ โอเค เอาเป็นวันเลเวล 7นะครับ ดูซิเจ้า Yawstrich จะสามารถทำได้ไหมนะครับสำหรับ quest นี้นะ T-Rox ผสมกับเจ้า Scrub นะ Scrub กับ T-Rox Level 7 นะครับ Yawstrich ถ้าสำเร็จก็คือ 1 วันนะครับโอเค 1 2 3 สำเร็จ 12 ชั่วโมงครับไม่ติดนะน้องโอเคครั้งแรกครับ ไม่เป็นไรใจเย็นตัวนี้มันเป็นตัวที่ยากอยู่พอสมควรนะเดี๋ยวเรา ไปวับวับเร็วๆเลยครับพี่จิ๊บจะทำอีกให้สำเร็จเลยนะครับเจ้า Yawstrich นะดูซิว่ามันจะติดไหมระหว่างเจ้า T-Rox กับ Scrub นะครับ กระโดดใหญ่เลยนะ T-Rox มา เดี๋ยวเราไปรวดเร็วเลยนะฮะ และ monster ตัวถัดไปที่เราจะ breed ก็คือ Yawstrich Yawstrich อีกแล้วสินะ หลังจากที่ไม่ติด Yawstrich แกอีกแล้วสินะ โหใหญ่กันแล้วตีกองกันใหญ่เลยเดี๋ยวขอดูก่อน เอาละเจ้า Yawstrich จะ breed มันให้ได้เลยนะ ตัวนี้มันหยีดยากจังเลย
น้องรอพี่แป๊บนิดเดียว
เจ้าสครับกับทีร็อกนะฮะอัปเกรดทีร็อกอีกสักเวลดูนะ เผื่อน้องทีร็อกจะทำให้ ติดเป็น Yawstrich Yawstrich นะนี่นะ สครับกับทีร็อกนะน้องๆจัดไป one two three four let's go 12 12 ก็ไม่น่าจะได้นะ Yawstrich มันตั้ง1วันเนี่ยโอ้ไม่ติดอีกแล้วว่ะโอ้เซ็ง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 ไม่ได้อีกแล้ว
ว้า นี่ขจัดไป3 แล้วเหรอ
จัดไปฮะ รอต่อไปฮะ
เฮ้อ เริ่มมีกลิ่นแล้วนะ
เหลือใครอีกวะเนี่ย อ๋อเจ้า Yawstrich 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 เฮ้ยไหนไหน เอาละ Yawstrich ดูสิ ฉันจะ breed แกติดไหม ฉันแต่งชุดแฟนตาซีให้ ลูกน้องฉันหมดทุกตัวแล้ว ทีร็อกบวกสครับ Yawstrich จัดมา เอาละครับในที่สุด พี่จิ๊บก็จัดมาได้แล้วนะ1วันกับอีก4ชั่วโมงอาจจะเป็นเจ้า Yawstrich หรือเปล่าเดี๋ยวขอดูหน่อยนะ มาแล้วจ้าน้องๆเจ้า Yawstrich นะครับเจ้า Yawstrich นะ Highly Special Monster เนี่ยเป็น monster ที่แบบ เนี่ยเป็นแมงที่อยู่ในเมือง Air Island นะน้องๆนะ ไข่มันจะเป็นแบบนี้นะ breed ได้มาเลเวล9นะครับใช้พื้นที่3 bed นะ5 1คูณ1และในที่สุดครับวิธีการ breed ก็คือ1วันกับอีก4ชั่วโมงนะครับผม สำเร็จแล้วครับพี่จิ๊บสามารถทำได้นะแล้วก็เวลาเพาะพันธุ์อีก21ชั่วโมงนะลองฟังเสียงมันดู อะไรเงี้ยนะครับ ก็ใช้ T-Rox กับเจ้าสครับนะในที่สุดเนี่ยเจ้า2ตัวนี้ก็ทำสำเร็จนะ The rare version of breeding can use instant the common version อ๋อโอเค นะครับลองดูซิว่า เจ้าหมอนี่ ในที่สุดนะ Yawstrich นะครับเราก็ผสมสำเร็จนะ นานพอสมควรนะครับแต่ก็ติดจนได้นะน้องๆนะ โอเคนี่คือนะครับ Yawstrich นะ1ชั่วโมงกับอีก ไป1วันกับอีก4ชั่วโมงนะรอยาวๆเลยครับ โหนี่ต่อกันเลยนะเจ้าริฟเสร็จแล้วก็ Yawstrich เลยนะครับผมโอเคเดี๋ยวเรามาติดตามเจ้า Yawstrich ดูนะว่าจะเป็นยังไงนะจ๊ะ โอเค เจ้านี่นะ เจ้านกน้อยในกรงทองนะครับผมโอเคจัดไปพวกนี่ Yawstrich อยู่ไหนวะเนี่ยนี่ ธาตุอะไรวะเนี่ย มิสเตอร์มิสไมติคอนะครับธาตุไมติคอนะ โอเค เดี๋ยวมาเจอกันนะ Yawstrich โอเคครับ และแล้วครับในที่สุดนะครับเจ้า Yawstrich ก็เป็นของเราจนได้เจ้านกน้อย Yawstrich มาเป็นของฉันเดี๋ยวนี้นะ มาแล้วจุติออกมา Yawstrich ครับโอ้โห class mythical นะครับ element นะโอ้โหมาแล้วนะครับกว่าจะโผล่มานะเจ้านกขาเดียวนะครับผมน้องๆ โอ้โหมาแล้วจ้านี่เป็น common ตัวที่16นะครับของเมืองโคไอซ์แลนด์นั่นเองและแกกำลังจะละแวว ลงมาไม่ได้เว้ยAir Island นะพูดผิดโอเค เต็มไหมน้องๆบาบอจริงๆเลยทำไมเกิดอะไรขึ้นอย่างนี้ทำไมฉันต้องโอ้โหนี่มีทั้ง ไดโนสารพัดสารเพเลยนะ พื้นที่มันเหลือเท่าไหร่วะเนี่ย9ที่ของเมืองก็คงจะเต็มแน่นเลยสินะ26เหลือ อ๋อโอเค ฉันจะเอาเจ้า อะไรไปวะ เจ้านี่มันใครวะเนี่ย อ๋อนี่ เจ้านี่ส่งไปเมืองอื่นได้นะเนี่ยอ๋อไปโคลอเซียมนี่ไปไม่ได้วะ นาย หรือนายเอา นายน็อกกินเข้าไปแล้วกันนะครับ ไม่ใช่นายมอส นายมอสนายเข้าไปอยู่ข้างในก่อนนะพวกเช็คอินบ้าน โอเค ฉันจะเอา Yawstrich ออกมาน้องๆนะครับ place มาฮะ นี่ มาแล้วน้องๆ Yawstrich นะครับเฮ้ยมาอยู่ตรงนี้ก่อนดี นี่พี่จิ๊บอยากให้น้องเห็นชัดๆนะเดียวๆกันนะ โอเคดูซิว่าน้องจะร้องเพลงยังไงนะฮะ มาเราฟังไปพร้อมกันนะ เรื่องนี้เดี๋ยวนะเงียบๆก่อน น้องมีลูกคอฮะ อะไรประมาณนี้นะ เสียงเหมือนโอเปร่านะครับแล้วเราก็เก็บ นี่ฮะ Yawstrich นะ พอเล็กซ์มาแล้วนะจ๊ะน้องๆจ๋าโอเค เรียบร้อยครับ quest เจ้า Yawstrich ก็สำเร็จไปแล้วน้องๆนะ อ๋อแล้วยังเหลือตัวมอนอะไรอีกเนี่ยเมืองนี้ ก็มี Epic Box Box นะครับถึงพี่จิ๊บซื้อไว้แล้วกันอุ้ยมันใช้พื้นที่เยอะนะเดี๋ยวก่อน เจ้านี่ใช้พื้นที่วางถ้าจะไม่ผิดน่าจะ10 base นะครับ เอาไว้ก่อนแล้วกัน monster เมืองนี้นะครับ Tweedle Noggin Toe Jummer Mammoth Yawstrich ได้แล้วนะ Cybrop Cuble Pango Bro นะครับ Drumsler Miles Scrub Pom Pom Congo T-Rox Riff แล้วก็ ครบทุกตัวแล้วนะน้องๆโอ้โห monster ที่เป็นธรรมดานะ ตอนนี้คือครบทุกตัวแล้วนะ ก็จะเหลือ Persona นี่ครับ Stu Wuff นะครับ แล้วก็ Rebo นะ โอเค quest ถัดไปแล้วก็จะ มาจัดการเจ้า Rebo นะครับ เดี๋ยวฟังน้องร้องก่อน เป็นไงฮะน้องๆเป็นไงแจ๋วไหมน้องๆโอเค quest นี้ก็ประมาณนี้นะครับ เจ้า Yawstrich นะสำเร็จแล้วนะน้อง quest โอ้โหหลายทีมกันนะ ใช้การ breed หลายทีเหมือนกันนะครับ กว่าจะได้เจ้า Yawstrich มานะ โอเค ต่อไปก็จะเป็นเจ้ารีโบนะครับฝากติดตาม ในคลิปหน้านะ เจ้ารีโบนะ monster แบบระดับสูงสุดเลยครับ โอ้โห ของเมืองนี้นะครับผม อ่ะ ก็คลิปนี้ก็ขอลากันไปก่อนนะ บ๊ายบายนะครับน้องๆ สวัสดีครับ